น่าดูมาก ตัวอย่าง A Time Call You เต็มๆซีรีส์ใหม่อันฮโยซอบ ปล่อยตัวอย่างใหม่มาให้ตื่นเต้นอีกแล้วสำหรับ A time called you เวลาเรียกหาเธอ ซีรีส์โรแมนติกดราม่าที่พาย้อนเวลาไปในปี 1998 นำแสดงโดยอันฮโยซอบ จอนยอบินและคังฮุนเตรียมฉายวันที่ 8 กันยายนนี้เรียกว่าตั้งแต่ประกาศ line up นักแสดงออกมา ผู้ชมต่างก็รอชมเคมีของอันฮโยซอบจาก Business Proposal และ DR Romantic 3 กับจอนยอบินจาก B Melodramatic Vincenzo และกรีดว่าเคมีของทั้งคู่จะเข้ากันมากแค่ไหน A Time Call You ว่าด้วยเรื่องราวของจุนฮี จอนยอบิน ผู้หญิงที่ยังคงทุกข์ทรมานจากการสูญเสียแฟนหนุ่ม ยอนจุน อันฮโยซอบ จากอุบัติเหตุอย่างกระทันหัน จู่ๆวันหนึ่งเธอได้รับเทปเพลงปริศนาของนักร้องยุคทศวรรษ 90 หลังจากกดเล่นเทปก็พบว่าตัวเองตื่นมาในปี 1998 แต่กลับกลายเป็นนักเรียนมัธยมปลายที่ชื่อว่า มินจู เธอได้พบกับชีฮอนซึ่งมีหน้าตาเหมือนกับคนรักของเธออย่างน่าตกใจ และอินกยู คังฮุน เพื่อนสนิทของชีฮอนที่แอบชอบเธออยู่ รักสามเศร้าในวัยมัธยมจึงเกิดขึ้น พร้อมๆกับการค้นพบเงื่อนงำซับซ้อนของปาฏิหาริย์การย้อนเวลาครั้งนี้